ในฐานะพยานได้ให้ข้อมูลต่อปปช.ครั้งนี้มีหลายประเด็นที่เป็นที่สงสัยของปปช.นะครับทั้งปริมาณสต็อกข้าวการกำหนดราคาในการระบายข้าวที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่าระบายในราคาต่ำกว่าตลาดการคิดค่าเสื่อมสภาพข้าวจนทำให้มีตัวเลขขาดทุนในรอบสามการผลิตสูงถึง สองแสน ล้านบาทรวมทั้งกรณีที่ถูกระบุว่ามีข้าวหายจากสต็อก สองล้านเก้าแสนแปดหมื่น ตันโดยยืนยันว่าข้าวไม่ได้หายตามที่คณะอนุกรรมการปิดบัญชีระบุ
อันนี้เนี่ยแล้วเราก็บอกว่าด้วยเหตุนี้เนี่ย นะ ข้าว สองจุดเก้าแปด ล้านตันน่ะที่ไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ย แล้วบางคนบอกข้าวหายเนี่ยต้องเรียนว่ามันไม่ได้หาย มันไม่ได้สูญหายมันมีคนรับผิดชอบ แล้วจริงๆแล้วข้าวไม่ได้หายแต่ไม่ได้เอาไปลงบัญชีเท่านั้นเอง เรานำมาเพื่อยืนยันว่าข้าวเหล่านี้มีจริง มีคนรับผิดชอบและควรจะต้องลงบัญชี ถ้าลงบัญชีแล้วขาดทุนจะลดลง สามล้านตันนี้ประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านบาท การขาดทุนก็จะลดไป เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านบาท
นายนิวัฒน์ธำรงระบุว่าข้อมูลที่ชี้แจงเพิ่มเติมปปช.จะสรุปภายในสองสัปดาห์นะครับส่วนกรณีที่ปปช.จะสรุปผลสอบคดีของรักษาการนายกรัฐมนตรีในเดือนพฤษภาคมนี้ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของปปช.แต่ขอให้พิจารณาอย่างรอบด้านเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับรักษาการนายกรัฐมนตรีครับ